มาลัยทองพระเอกนพรัตน์ไม้หอมครับท่าน นับตั้งแต่ฉากนี้ จนกว่าจะหมดเวลาทำการแสดงครับ นี่คือพระเอกของท่านนักร้องของคุณครับ
เอ
เสง่
ยโอ้ความดีนั้นย่อมมีอยู่ในกาย ความจริงหญิงหรือชาย จดจำไว้ซึ่งความดี เราเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นสูงสุดด้วยศักดิ์ศรี ลมรุกทุกทวี เรายังมีแผ่นดินให้เดิน
และติดตามไปด้วยดาวตลกรักยงพงกำแพงครับ อีกสักครู่นะครับพบกับสต็อปรักครับ
วันนี้มีหลังคา
เป็นคนอย่าจนน้ำใจ อย่าเขินอายหากจนเงิน แผ่นดินที่วิ่งเดิน มีค่าเกินสิ่งอื่นใด พ่อหลวงห่วงพวกเรา อย่าเชื่อเขาหรือฟังใคร ร่วมแรงอย่าแบ่งใจ ประเทศไทยจะเจริญ
จริงครับจริงอย่างที่หัวหน้าร้อง
กล่าวความตามบทกลอนร้องอวยพรฟังเพลินๆไม่สนุกอย่ารุกเดินให้ผมเคินเดินเข้าโรง อย่าเจ็บและอย่าจนให้ทุกคนนั้นมั่นคง ความซื่อคือความตรง ใครคดโกง ต้องรับกรรม ผมเดินทางมาจากบางบัวทองส่งเสียงร้องและลายลำ
มาไกล
หากผู้ดูไม่ใจดำจะร้องรำออกรวดรายขอบคุณครับขอบคุณที่คำจุนเป็นแรงใจ ปรบมือให้หน่อยเป็นไร
ตบมือเป็นแรงใจกับนพรัตน์หน่อยครับขอบคุณ
แฟนหญิงชาย ที่ได้ มาชม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
สมกับเป็นขวัญใจของมหาชน พระเอกนพรัตน์ ขอบคุณครับเสียงปรบมือ
เสียงปรบมือของท่านทำให้ฝน
ได้หยุดลง
ก็ยังตกอยู่เหมือนเดิมนะครับ
มันก็หยุดอ๋อยังพลำอยู่
สวัสดีท่านผู้ชมชาว เดิมบางนางบวชนะครับสุพรรณบุรีแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลใกล้เคียงนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของนพรัตน์ไม้หอมนะครับที่ตามมาจากกรุงเทพจากอุทัยจาก
ครับ
อยุธยานะครับแล้วก็อีกหลายๆสถานที่นะครับมาจาก
นนทบุรีก็มี
ใช่มาจากนวมินทร์ลาดพร้าวนะครับมาหลายที่เลยนะครับ
ครับ ครับ มาหลายสถานที่เขากล่าวขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ
ฝนตกผมก็ยังรับมาลัยอยู่นะครับบอกให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับ
ครับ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 
ไม่ใช่ว่าฝนตกแล้วผมจะหยุดนะครับ
รับตลอดนะครับ ครับเขาไม่หยุดการรับมาลัยนะครับ
ครับ
อุ้ย
ขอบคุณครับ
ฝนตกไหนเขาก็รับครับเขากล่าวขอบคุณนะครับที่เป็นแรงเชียร์แรงใจกับนพรัตน์ไม้หอม
ขอบคุณครับ
เราก็ศิลปินทุกๆชีวิตนะครับที่นพรัตน์นำมาพบกับพระคุณท่านนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ให้ความ
ขอเชิญดาวตลกครับ
ครับขอบคุณครับ ที่ให้ความรักความสงสารกับนพรัตน์ไม้หอมนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
หลังจากวันนี้นะครับก็คงจะพบกับทีมงานนพรัตน์ไม้หอมสงกรานต์เลยนะครับวัดกุ่งโคกนะครับอยู่ตรงนี้
วัดกุ่งโคกอำเภอเดิมบางเหมือนกัน
ใช่ครับไม่ทราบวันที่เท่าไหร่13 น่าจะเป็น 13สงกรานต์นะครับ13นะครับวัดกุ่งโคกนะครับมีเวลาก็ไปเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ
ครับ 13 สงกรานต์ 13ครับ วัดกุ่งโคก ครับ
หลังจากวันนี้แล้วมีแสดงเมื่อไหร่อีกฮะ
วันที่2โน่นอ่างศิลาหรืออะไร
อ๋อที่อ่างศิลานะครับ
ครับเป็นงานแก้บนของคุณนพรัตน์ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ
หลังจากนั้นก็วันที่12
แล้วหลังจากนั้นนะ12 เล่นแสดงที่ไหน
และ วันแม่เล่นที่ไหนยังไม่รู้
พระบาทพระบาทนะครับวัดพระบาท
พระบาทนะครับ
ครับผมสระบุรี
และหลังจากนั้นเราก็13 14 15 16นะครับเราก็จะเล่นกันที่ไหนดี
และอ้าว ประกาศทำไม
ก็อยากจะประกาศเอารับรางวัลจากคุณแม่ก่อน ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณแม่เล็ก
ขอบคุณครับ
มาจากนครหลวงนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยังมีอีกไหม
วันนี้บางนะ
บางฝนเดี๋ยวก็มาอีกเชื่อเถอะ นี่ไอ้ธเนศกูเป็นหมอดูนะเว้ยกูเรียนทางหมอดูมึงเชื่อไหมจะมีคนมาหามึง
ใช่หรือเปล่า
เอาจริงๆเดี๋ยวมี ยังไงก็ต้องมีมึงเชื่อกูเถอะ ละนาดพอละนาดตีเดี๋ยวลิเกมันก็ต้องออกมาหา อ้าว
เหรอ เดินทางมาตามเพื่อน องค์พระมหากษัตริย์อินทราชาให้มาตามขึ้นเฝ้าด่วนมีเรื่องอะไรไม่รู้
อ้าว
อ้าวเพื่อน
เดี๋ยวไปรับรางวัลก่อน
โธ่ คิดว่าทักเรา
บอกเพื่อน
ทัก
มึงทักเพื่อนเพื่อนบอกไปรับรางวัลก่อน
เห็น
มึงชื่ออะไรเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
อะไรนะ
มึงชื่ออะไร
ขุนพลธนง
คุณพลธนงเพื่อนคุณพลธเนศ
ธเนศ
กูมาข่วย
เอ๊ะมันคล้องจองกันตรงไหนเนี่ย
คล้องกันนะ
เป็นพี่น้องกันบ้างหรือเพื่อนกัน
เป็นพี่น้องกันกูเป็นน้องคนเล็ก
ฮะ
น้องคนเล็ก
เป็นน้องคนเล็ก
เออไม่ใช่น้องคนเล็กเขาหรอกเป็นน้องคนเล็กแม่เขาอะ
โธ่ ว่าไงเพื่อน คุณเพื่อน
เราเป็นเพื่อนสมัยเรียนหนังสือด้วยกันเลยนะเนี่ย
ใช่
นี่รุ่นเดียวกันเลยเนี่ย
รุ่นเดียวกัน
เกณฑ์ทหารมาด้วยกันเลย
มีธุระอะไรมาวันนี้
เป็นคำดำรัสของ เจ้าให้มาตามเจ้าเนี่ยเข้าเมืองโดยด่วน
คำสั่งจากองค์พระมหากษัตริย์
อินทราชา
พ่อเหนือหัวอินทราชา
ใช่
สั่งให้เจ้ามาตามข้านั้นขึ้นเฝ้าโดยด่วนมีธุระอะไรเจ้าพอจะรู้บ้างไหม
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ย้ำอยู่อย่างเดียวว่าด่วน
ถ้าหากด่วนนี้ต้องมีเหตุการณ์ร้าย
ขึ้นเฝ้าด่วน
ชักชวนเพื่อนชาย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปด้วยกัน
ไป
ขึ้นฟ้า ทรงธรรม ในวันนี้
ไปรีบไปพระองค์สั่งให้รีบว่า
แม่คอ เราจะขาด เอ๋ย เป็นราชพลี ไปกัน วันนี้ เจ้าเพื่อนไทย
รีบเดินทางไอ้คุณนนทเนศ
ทางไปแล้ว